เพราะว่าหัวเข่าไม่ค่อยจะดีกลัวจะเดินไม่พ้นแล้วกลัวล้ม
อืม โอ้ขึ้นราค่ะทุกคน ตอนแรกไปมาต้นนี้นางดก มีลูกเต็มอยู่นี่ลูกของนางสุกแล้ว โอ้โห แต่ใบนางดูดิ อย่างนี้เรียกว่าขึ้น ขึ้นรานะคะพี่น้อง เมย์รู้สึกว่ารถไฟจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไป รอถ่ายรถไฟช่วงโค้งก่อนนะคะทุกคน นั่นก็พวกเขามาถ่ายรถไฟนะคะ มากันเป็นทีม ส่วนเมย์นี่มาคนเดียวนะคะเนี่ย ก็จะรออยู่จุดเดียวกันเหมือนกันนะคะ นะคะ เขาคงจะทำอะไรสักอย่าง โอ้ มากันเป็นหมู่คณะอย่างนี้ ถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่นะคะทุก background มองเห็นอันนั้นมันไม่สวยหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับกล้องหลักตัวนู้นครับ
อ๋อใช่ไหม
เวลาถ่ายมันจะมันจะเบลอเบลอข้างหลังหมดเลย
อ๋อ อ๋อ มาเป็นเป็นทีม
มันจะชัดแต่คน
นี่ของบริษัทเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม วันนี้ใช้กล้องทั้งหมดสามตัวเนาะ สี่ตัว โทรศัพท์
สองตัวครับ
อืม ไม่มีเสียงเพลง
สวัสดีค่ะ ชื่อศิลปินชื่อดอกแครท็อปไลน์อยู่ค่ายท็อปไลน์นะคะฝากติด
ท็อปไลน์ อ่ะดอกแคยิ้มหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะ
อ่ะฮะ รถไฟมา อืม